สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างครับ ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจาก ติดภารกิจหน้าร้านนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ทีมงานไม่มาทำงานทำให้ไม่มีเสียงหินเจีย เสียงเชื่อมหรือว่าทำงานที่มันเสียงดังนะครับ เราก็เลยมีโอกาสที่จะมารีวิวตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาใช้กับงานของผมนะครับ ซึ่งผมได้ลองหาการเปรียบเทียบการรีวิวนะครับใน YouTube ก็ปรากฏว่ามันไม่ค่อยมีเลยนะครับ ตัวที่ผมจะเอามารีวิวเนี่ยก็คือผมเอามาใส่กับหางลากตัดหญ้า ก็จะเป็นในส่วนของ Honda GP สองร้อย แล้วก็ GX สองร้อย ซึ่งเป็นเครื่อง หกจุดห้า แรงเท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูข้อเปรียบเทียบความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างเครื่องสองประเภทนี้ หกจุดห้า แรงเท่ากันนะครับ แต่มันจะต่างที่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันอย่างแรกเลยนะครับ แน่นอนครับ มันคือกล่องครับ ซ้ายมือเขียนว่า GP สองร้อย นะครับ ด้านขวามือเขียนว่า GX สองร้อย ครับ ฝั่ง GP สองร้อย นะครับ จากที่ซื้อมานะครับ เขายังไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องมาให้นะครับ ส่วน GX สองร้อย ที่ไปซื้อมานะครับ เขาทดลองแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง GP สองร้อย กันนะครับ ตัวนี้แถมน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะครับ GP สองร้อย ตัวนี้ ศูนย์จุดสี่ ลิตรนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่แถมมานะครับ ศูนย์จุดสี่ ลิตร ส่วนในกล่องนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า บล็อกไขหัวเทียนนะครับ แล้วก็มีคู่มือครับ แล้วก็มีลิ่มนะครับ มีลิ่มมาให้หนึ่งตัวครับ ส่วนการรับประกัน ยังไม่ได้แกะซองดูนะครับ ด้านหลังไม่มีน็อตมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู GX สองร้อย นะครับ GX มีใบรับประกันมาให้นะครับ แล้วก็ มีในส่วนของลิ่มนะครับ ลิ่มมันอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เอา cable tie รัดมานะครับ แล้วก็มีน็อต มี ตัวปรับทิศทางไอเสียนะครับ แล้วก็มีบล็อก บล็อกหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวเราเอามาดูวัสดุกันนะครับ ครับผมจากที่แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็น GP สองร้อย นะครับ มีน้ำมันเครื่องแถมมาให้นะครับ มีบล็อกไขหัวเทียนนะครับ แล้วก็มีลิ่ม มีการรับประกัน มีใบคู่มือนะครับ GP สองร้อย รับประกันอยู่หนึ่งปีนะครับ ด้านขวามือเป็น GX นะครับ GX สองร้อย อ่า มีไอตัวเปลี่ยนทิศทางของไอเสียนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสีดำๆเนี่ยจะเป็นบล็อกไขหัวเทียนนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือและการรับประกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือและการรับประกันนะครับ จุดสังเกตนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ เห็นได้ชัดก็คือในส่วนของฝาครอบนะครับ หรือว่าตัวลานกระตุก ด้าน GP สองร้อย นะครับ จะเป็นพลาสติกครับ ส่วน GX สองร้อย เป็นเหล็กครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวขันกรองอากาศนะครับ GP จะเป็นน็อตขันโดยตรงเลยนะครับ ส่วน GX สองร้อย นะครับ มีพลาสติกหุ้มให้นะครับ แล้วก็ส่วนภายนอกอื่นๆนะครับ ก็จะมีบริเวณด้านหลังนะครับ ที่ตัวนี้แถมน็อตมาให้แล้วก็ลิ่มมาให้นะครับ ส่วน GP เนี่ยไม่ได้แถมน็อตมาให้นะครับ ของถังน้ำมันนะครับ ก็ดีไซน์คล้ายๆกันเลยนะครับ มีจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับว่าถ้าเป็น GP สองร้อย จะเขียนว่า Made in China ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ GP สองร้อย นะครับ ฝาพลาสติก ส่วน GX สองร้อย นะครับ อันนี้เขียนว่า Made in Thailand ครับ ผลิตที่ไทย Honda นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดถังน้ำมันดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีไส้กรองน้ำมันให้นะครับ GP ไม่มีไส้กรองนะครับ ส่วน GX นะครับ GX มีไส้กรองน้ำมันมาให้นะครับ กรองพวกกรองเศษฝุ่น เศษผงนะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ มีอีกหนึ่งส่วนนะครับ บริเวณตัวประเก็นด้านท้ายนะครับ ในส่วนของ GX นะครับ จะมีเป็นเหมือนประเก็นนะครับ ประกบอยู่ระหว่างด้านด้านท้ายฝาเครื่องนะครับ GP นะครับ GP เหมือนไม่มีประเก็นนะครับ หรือว่ามองไม่เห็นประเก็นไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าไม่เห็นเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกาวอัดหรือซิลิโคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าท่านใดมีความรู้ในด้านนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้จะมาสรุปในเรื่องของราคานะครับ ตัว GP สองร้อย นะครับ จากที่ไปซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยไม่แน่ใจ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณราวๆ หกพัน บาทครับ ส่วนเจ้า GX สองร้อย นะครับ ด้านขวามือเนี่ย ผมไปซื้อมา อ่า มันแล้วแต่บางร้านนะครับ มันจะอยู่ประมาณราวๆ แปดพันสี่ร้อย ส่วนต่างของราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท อ่า มันก็จะอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ระหว่าง GP สองร้อย แล้วก็ GX สองร้อย นะครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะมีในส่วนของประกัน ด้าน GP สองร้อย เนี่ย มันรับประกันอยู่แค่ หนึ่ง ปี ส่วน GX สองร้อย รับประกันอยู่ที่ สอง ปี ส่วนต่างนะครับ จาก สองพันสี่ร้อย บาท แต่รับประกันมากขึ้นจากเดิม อย่างหนึ่งนะครับ GP สองร้อย ผลิตที่จีนครับ GX สองร้อย ผลิตที่ไทยนะครับ วัสดุที่มันต่างกันที่เรามองไม่เห็นนะครับ ที่มันเป็นอุปกรณ์ภายใน เราไม่ได้เอามารีวิวแล้วแบบชำแหละนะครับ เราเป็นผู้ใช้งาน เอามาเปรียบเทียบเบื้องต้นให้กับลูกค้านะครับ ที่เขาจะสั่งหางลากตัดหญ้า เพื่อที่เขาจะเปรียบเทียบในส่วนของราคาแล้วก็เครื่องแบรนด์อื่นๆนะครับ เพราะอย่างน้อยๆนะครับ การที่เราซื้อเครื่องที่เขาขายดีนะครับ อย่างแรกเลยเขาจะมีในส่วนของอะไหล่ที่สามารถ support ได้ ส่วนที่สองช่างที่เขาเคยซ่อม เขาจะมีความชำนาญนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันเข้าสู่ตลาด เข้าสู่หาลูกค้าได้เยอะขึ้น ช่างก็จะมีความชำนาญในการซ่อมมากขึ้นนะครับ ทำให้ปัญหาเราเมื่อเรามีปัญหา มันจะถูกแก้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปลองการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่ได้ลองมาหลายๆเครื่องหลายๆแบบหลายๆยี่ห้อนะครับ ก็คือเครื่อง Honda เนี่ย เวลาที่เราเอาไปใช้งานเวลามันยิ่งร้อนนะครับ มันจะยิ่งสู้มือ มันสามารถสตาร์ทติดได้ง่ายนะครับ แล้วก็แรงเวลาที่มันไปตัดหญ้าที่หญ้ายาวๆ แล้วเราดันแรงๆเนี่ย เวลาเครื่องมัน drop ลง เวลาที่มันวีดขึ้นเนี่ย หรือว่ามันได้รอบมันจะไวกว่าเครื่องธรรมดานะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีนะครับ ที่ทำให้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น Honda แล้วก็แนะนำลูกค้านะครับ ให้เป็น Honda ส่วนลูกค้าท่านอื่นๆที่เคยมีเครื่องอยู่แล้ว จะซื้อหางลากตัดหญ้าผมไปแค่หางลาก แค่ตัวอุปกรณ์ไม่เอาเครื่องนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ การใช้งานถ้าเกิดว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ หลังจากที่ผมเอาไปลองใส่หางลากตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่มีความรู้ในส่วนของเครื่องยนต์ หรือว่ารู้ความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้ที่มากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกได้นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ เอาไปใช้แล้วก็ยกระดับชีวิตเกษตรกรให้ง่ายขึ้นนะครับ ครับผม ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างก็ขอบคุณด้วยนะครับผม สวัสดีครับ